ทุกคนทุกคนมีเหลืองแล้วมีเหลืองพี่กุ๊กกุ๊กนะจะมาเล่นสนามเด็กเล่นตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันดันมีผู้บุกรุกอะแล้วเขาบอกว่าผู้บุกรุกตรงนี้นะมันแปลกมากเลยแต่จะแปลกยังไงหรอเดี๋ยวเราจะมาบินโดรนพิสูจน์กันนะคะเพราะว่าวิดีโอนี้นะเป็นการเก็บภาพสนามเด็กเล่นที่แบบว่า เขาบอกว่ามันเป็น ตัวประหลาดอะเราก็ไม่รู้ว่ามาดีหรือมาร้ายนะก่อนจะไปดูนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดแล้วไปบินโดรนกันเลย ทุกคนตอนนี้โดรนของเรานะคะไปที่สนามเด็กเล่นแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่มัน ตัวอะไรอะ
เจออะไรอะพี่กุ๊กกุ๊ก
ตัวละครใน Minecraft เหรอตัวสีฟ้าๆนี่มันคือสตีฟนี่ สตีฟใน Minecraft ถ้าทุกคนเล่นเกม Minecraft ทุกคนจะเคยเห็นนะไอตัวนี้คือสตีฟถ้าเป็นคนดีนะเอ้ยแต่ก็น่าจะเป็นคนดีนะคะเพราะว่าวิ่งไปทำสนามเด็กเล่นโอเคไปเรามาดูกันต่อเฮ้ย Minecraft ในชีวิตจริงทุกคนไม่น่าเชื่อเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นเดี๋ยวเราตามหาก่อนนะคะ นอกจากจะมีสตีฟแล้วจะมีสตวกด้วยไหมอ่ะไม่ใช่ละผิดเฮ้ยทุกคนมันคือตัวในเกม Minecraft อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะซูมเข้าไปดูคือเราเจอแต่สตีฟนะคะยังไม่เจอตัวอื่นนะคะเดี๋ยวเราไปทางอานคอร์ดที่เล่นกีฬากันก่อนเพราะเขาเดินไปทางนู้น <gasps> นี่มันแมงมุม spider ใน Minecraft
เฮ้ยไอตัวนี้ถ้าตอนเช้ามันจะไม่ทำร้ายคนนะพี่กุ๊กกุ๊ก
อ๋อตอนเช้าไม่ทำร้ายคน
ใช่
โอเคเขายังชั่วปลอดภัยปลอดภัยโอเคไปกันต่อทุกคนตอนนี้นะเราบินโดรนไปที่ทะเลสาบนะคะเมื่อกี้เราเจอทั้งสตีฟทั้งสไปเดอร์นะคะเราเราไม่รู้ว่าเราจะเจอตัวอะไรอีกนะคือตอนเนี้ยมันเป็นสนามสนาม กว้างใหญ่ไพศาลคือเรากำลังตามหาคนที่บุกรุก สนามเด็กเล่นก็คือตัวละคร Minecraft เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะตัวขาวๆนี่อะไรอะ skeleton เนาะ
ผมกระดูกยิงธนูพี่กุ๊กกุ๊กระวังมันยิงโดนโดนนะ
โอเคโอเคนี่นี่นี่เดี๋ยวมันจะยิงโดนเรานะคะถ้ามันยิงโดนเรานี่คือโดนพังได้เลยนะเฮ้ยเฮ้ยเขาเขาเป็นตัวไม่ดีใช่ไหม
ใช่พี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้แย่มากเลยหลบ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 ก่อนหลบก่อนทุกคนเดี๋ยวเขาจะยิงเรานะคะห้ามให้เขายิงเราเฮ้ยหรือว่าเขาไม่ได้ยิงเราเขามายิงอะไรหรือเปล่า มายิงนกยิงไม้ยิงอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวมาดูกัน ไปทุกคนตอนนี้เรามาจะ <gasps> ใครอะ ใครที่นอนอยู่ตรงนี้โดนธนูปักอก เฮ้ย นอนตรงสไลเดอร์ทุกคนมีธนูปักอกนี่มันสตีฟ
โดน skeleton ยิงแน่เลยพี่กุ๊กกุ๊ก
สตีฟ เฮ้ยโดน skeleton ยิงเหรอเฮ้ยสตีฟโดนยิงเฮ้ยทุกคนตอนนี้เราเจอสตีฟในชีวิตจริงนะคะโดนยิงอะคือแบบน่าสงสารมากเลยอะ สตีฟใน Minecraft นี่เขาเลเวลเก่งไหมคะ
เขาก็แล้วแต่คนหน่อยพี่กุ๊กกุ๊ก
อ๋อเหรอเฮ้ยแล้วทำยังไงดีเรากลัวเขาตายอะเขานอนแบบว่าอาซ่าอย่างนี้เลยอะเขาน่าจะโดนพิษของธนูยิงนะดูดิ ว่านอนแบบม่องเท่งเลยอะแต่เราก็ไม่รู้เขาจะตายหรือเปล่านะโอเคปะไปดูกัน ทุกคนตอนนี้นะเดี๋ยวเรา ไปไปกัน <gasps> ผู้ชายคนนี้คือใครอะ ผู้ชายคนนี้คือใครอ่ะ
นั่นน่ะสิพี่กุ๊กกุ๊กเขาจะมาทำอะไรสตีฟหรือเปล่า
เออนั่นน่ะดิ อ๋อเขามาช่วยสตีฟ เขาเอาอันเนี้ยธนูอ่ะดึงออก โอเคเข้าใจแล้ว โอเคโอเคอ๋อแสดงว่าผู้ชายเสื้อดำคนนี้คือคนดีที่มาช่วยสตีฟนะคะ โอเคไปกันต่อ โอเคหลังจากที่เขาช่วยสตีฟแล้วเขาแบบว่าสตีฟเป็นอะไรบ้างสตีฟบอกว่าสตีฟไม่เป็นไรนะโอเคไปคือสตีฟเนี่ยเป็นตัวละครใน Minecraft ที่แบบว่าคนน่ะจะชื่นชอบกันมากมากเลยนะทุกคนนะ นี่เขาจะพาสตีฟเข้าไปในอานศาลานะคะโอเคศาลาแบบนี้นะมันค่อนข้างที่จะปลอดภัยนิดนึงนะโอเคทุกคนเราเอาใจช่วยให้สตีฟหายดีดีกว่าเพราะสตีฟคือคนดีใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ท่าทางแบบนี้ตาเป็นสีขาวแบบนี้ <gasps> มันไม่ใช่สตีฟ ถ้ามันร้ายมันคือ
ฮีโร่บายพี่กุ๊กกุ๊ก
ฮีโร่บายหรือตัวร้ายใน Minecraft เหรอเฮ้ยไม่ได้นะเดี๋ยวเราดูต่อนะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะตัวร้ายใน Minecraft ไม่ใช่สตีฟนะคะเป็นตัวผู้ร้ายนะเขากำลังจับฮีโร่บายเออฮีโร่บายกำลังจับผู้ร้ายนะคะไปนะคะโอเคไปเรามาดูกันเฮ้ยทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยตอนนี้โอเคทุกคนตอนนี้สตีฟจับ ตัวละครเออคนไปแล้วนะคะเขาจะจับคนไปที่ไหนอ่ะเราก็ไม่แน่ใจนะอาจจะจับไปอันทดลองเหรอหรือจะจับไปโลกมนุษย์ก็ไม่รู้นะโอเคไปไปดูกัน ไปโอเคทุกคนตอนนี้นะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ประตูมิติอะไรหรือเปล่าอะ ประตูมิติโลกสีม่วงทุกคนอันนี้เหมือนเป็นม่านประตูมิติเลยอะ
มันเป็นประตูสู่นรกพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยจริงเหรอ ทุกคน พี่กูมันแปลกแล้วนะไอ้ตรงนี้คือประตูสู่นรกเหรอสีม่วงประตูสู่นรกของโลกเกม Minecraft งั้นเหรอ เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูก่อนนะทุกคนตอนนี้ <gasps> ทุกอย่างเป็นสีแดง ทุกอย่างเป็นสีแดงอย่าบอกนะว่าโลกปีศาจของ Minecraft ทุกอย่างกลายเป็นสีแดงเฮ้ยตอนนี้โดรนของเรานะคะโดรนถูกวาร์ปมาที่โลกของปีศาจโลกของนรกของเกม Minecraft เรียบร้อยแล้วมันเป็นโลกเว้ย ทุกคนเดี๋ยวนะเราหลบก่อนหลบลูกไฟก่อนนะ หลบลูกไฟโอเค โอ้โหลูกไฟนะคะหลบไปซ้ายหลบไปขวานะโอ้โห เฮ้ยทุกคนทุกคนตอนนี้นะ เราอยู่ในโลกมนุษย์โอ้โห หลบหลบหลบโอ้โหโอ้โหถ้าโดรนของเรานะโดนลูกไฟใน Minecraft ชนนะคือตายแน่นอน โอ้โหทุกคนเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอะ <gasps> เฮ้ยไอตัวร้ายของ Minecraft มาแล้วเฮ้ยน่ากลัว ทุกคน เฮ้ยเราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ทุกคนเดี๋ยวเราขอหาทางบินโดรนออกไปก่อนนะคะคือโดรนของเราตอนนี้มัน โดน จดจ้อง ด้วย ไอตัวร้ายใน Minecraft โอ้ no โอ้ no โดรนของเราไม่สามารถขยับได้โอ้ no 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 no.